สวัสดีเดือนพฤษภา67นะครับ มื้อนี้เป็นยามบ่ายๆ ยามเว็นไลฟ์บ่ได้ครับพี่น้องแดดฮ้อน เอาเช่นเคยนะครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ได้นำรถเข้ามาใหม่เป็น ISUZU FRR 190 แรง จดทะเบียนปี59นะครับยาว5เมตร60นะครับพี่น้อง นำเข้ามาใหม่ของเดือนพฤษภา67ครับ ท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่สนใจก็โทรมาทักมานะครับ เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง ถ้าว่าแม่นสไตล์เฮ็ดจังซี่ก็คือบ่แม่นเต็นท์รถโชคสุรพงษ์นะครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์สไตล์เฮาสิเฮ็ดรถจังซี่ สำหรับรถคันนี้เป็นรถ FRR 190 แรงจดทะเบียนปี59นะครับเอามาใกล้ๆยางให้เพิ่นเบิ่งนะครับผม รถคันนี้หัวเดิมครับสีเฮ็ดกระบะใหม่มาจากเจ้าของเก่าเพิ่นครับ หัวนี่คือสีเดิมนะครับ มีปั้นน้ำยากับเจ็บสีเล็กน้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ คัสซีงามครับรถคันนี้คัสซีบ่มีหม่องใด เขาขีดสนิมขีดสำเนียงนะครับพี่น้อง คัสซีงาม รถคันนี้เป็นพื้นเหล็กนะครับพื้นเหล็ก ตรงเหล็กขางเหล็กนะครับ รถคันนี้เป็นเหล็ก มันบ่มีไม้พร้อมเบียนครับบ่มีไม้โยกไม้แนบคัสซี่ครับมีแค่นั้นแหละครับไม้รองคัสซี่ครับ เบื้องยางหลังข้างซ้ายนะครับ ยางหลังข้างซ้ายดอกประมาณ85% นะครับ คัสซี่งามตลอดเส้นครับทั้งซ้ายขวาบ่มีเขาขีดสนิมขีดสำเนียง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น ไก่คิดฮอด FC ครับหรือเป็นบ่แม่น FC ท่านใดกำลังติดตามผมอยู่ก็กดเข้าติดตาม ก็รบกวน แชร์ให้นำเลยนะครับว่าหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็ ขอบบุญขอบคุณ ท่านที่สิมาอุดหนุนหรือว่าท่านบ่มาอุดหนุนก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา สำหรับรถคันนี้ ปอดอ้อยซ้อยหนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นสิเปิดราคาให้ฟังนะครับ รถ ISUZU FRR 190 แรง ยาว5เมตร60จดทะเบียนปี59นะครับส่วนราคานั่นปอดอ้อยซ้อยหนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้ 700,000 บาทนะครับผม ท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่ไปใส่สอยในกิจการ แจมันแจอ้อยหรือว่าแจ อิหยังได้หมดครับราคาจับต้องได้ครับราคาผมเปิดไว้ 700,000 บาทครับพี่น้อง รถรับประกันความเดิม 85% ครับ คัสซีงามทั้งเส้นนะครับผม อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะครับ ไอ้ปั๊มลมตัวจามลมนี่ครับ เปลี่ยนใหม่ให้มันตัดลมดีครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับ สำหรับยางทั้ง6เส้น บอกเลยว่า 90% นะครับผม เอาคลิปนี้ให้เบิ่งภายในครับผม ภายในก็สะอาดพอสมควรครับ รถเฮารับประกันการชนให้ รับประกันการแกะเครื่องให้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ รับประกันว่าหัวต้องเดิม เครื่องต้องแน่น ที่เต็นท์เฮานำเข้ามาครับ เฮาสิบ่เคาะรถให้ฟังนะครับ คือเก่านะครับ เดี๋ยวสิดำหัวให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ดำหัวให้เบิ่งเครื่องครับ ครับ ใช้เครื่องนะครับ เครื่องยังบ่ทันได้เคยแกะนะครับผม เครื่องบ่เคยแกะบ่เคยต้องนะครับ เครื่องยังแน่นครับ แล่นขึ้นเขามาเนี่ย ความฮ้อนบ่ดีดบ่หยังอยู่เครื่องตลอดครับ เบิ่งฮอยเม็ดอาร์คจากโรงงานยังครบเบิดครับพี่น้อง รับประกันการชนให้ รับประกันการแกะเครื่องให้ รถที่เต็นท์เฮาเอาเข้ามานี่ หัวต้องเดิม คัสซีต้องงาม เครื่องต้องแน่น คือพี่น้องเอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ เฮาเน้นว่าให้พี่น้องเอาไปใช้กันอีกโดนๆเลยครับพี่น้อง สำหรับเต็นท์เฮานี่ ขายได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับผม ได้หมดทุกรูปแบบครับ เอาทวนราคาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ รถคันนี้ ISUZU FRR 190 แรง จดทะเบียนปี 59 ยาว5เมตร 60 ราคา 700,000 บาทนะครับ ท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่ก็โทรมานะครับ เต็นท์รถโชคสุรพงษ์เฮายินดีรับใช้บริการพี่น้องนะครับผม กระบะตัวนี้เปิดข้างได้นะครับผม เปิดข้างได้สี่ท่อนครับ ฝั่งละสองท่อนนะครับผม ผมลืมบอกไปครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิกราบลา FC หรือว่าบ่แม่น FC ทั่วประเทศนะครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์เนาะครับเนาะพี่น้อง อาจจะได้กราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ